สวัสดีค่ะ ช่องเมียเสี่ยปุ๊จ๊วดเดอะซีรี่ย์ค่ะ วันนี้เรามีแขกรับเชิญนะคะเรามีแขกนะคะคอสค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีคอสเราโทรมาถามเรื่องอยู่ค่ะ ว่ามีงานมีอะไรไหมเรื่องปงเรื่องปอบยายม้านะคะจะได้ให้เขาฉากเขาอีหยังแล้วก็บอกให้นัดให้อีหยังมาแต่ว่า รอบนั้นที่มาแล้วมันค่ำเกินไปเนาะ
ครับทำอยู่
ค่ำแล้วที่นี่คอสเขาต้องสอนหนังสือตอนเช้าอะค่ะแล้วก็เลยบ่ได้ทายมื้อน่ะมันดึกมือหมอลำมือปิดกองอะเนาะ ก็เลยบอกว่าแวะเข้ามาหาพี่หน่อยพี่จะเอาเสื้อปอบยายมาให้นะคะลินให้นักแสดงทุกคนนะคะ อันนี้คอสกับกายฝากไปให้คนละตัวนะคะ เสื้อปอบยายมา แกะใส่เลยแกะใส่ลองดูแกะใส่ถ่าย
ครับขอบคุณมากครับครับ โอเค
เสื้อปอบยายมาด้วยค่ะเด้อตัวละ250นะคะ ผู้ใดสนใจนะคะ
อืม
อยากจะเป็น ร่วมทีมงานร่วมสนับสนุนนะคะ ที่จะดูปอบยายมาภาค3นะคะกะทักมาที่เพจเมียเสี่ยปุ๊จ๊วดเดอะซีรี่ย์นะคะ แล้วว่านักแสดงลิ้นกะจะให้ทุกคนยังพันเอาไปให้ไอ้จอนนี่อยู่พันที่ว่าง เมื่อนี้ไปซูนนั่นรถ BM เบิ
สวยอยู่สวยสวยอยู่
ร์ดมือ นี่ค่ะเบอร์ L
เนี่ย
แล้วคนดีเราใส่อย่างกระงามดอกเบิ่งเสี่ยปูเนี่ย
สวยอยู่สวยอยู่
ไอ้ที่พอไอ้ที่ใส่มา
ได้อยู่โอ้สวยดี
ใส่ไหม
สวยสวยโอ้
สวยๆครับ
เสื้อสวยนะคะเสื้อปอบยายมานี่ค่ะโอ้โหดูในแบบเราหล่อมากเลยค่ะ
โหสวยสวย
ใส่แล้วไม่ต้องกลัวปอบนะคะ ปอบกลัวนะคะ
สวยสวยสวย
อันนี้คอสขับรถมาเองกำลังหัดขับรถ
ครับ
เอาในห้างกบแก้มาเข้าฉากน้ำเพื่อนแน่สวัสดีค่ะยังต่อ นี่ในห้างนะคะนี่ในห้างของเรานะคะ ในห้างวันนี้ชิวๆมากค่ะ
มีฝากร้านอยู่บ่มีฝากร้านอยู่บ่ครับ
ใส่ชุดธรรมดาชิวๆฮะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะโอ้โห train ในห้างนะคะ
ครับสวัสดีครับ
train ในห้างดูรองเท้าสีฟ้านะคะ เกิบนี่ก็ต้องเขียนซื้อเด้ย่านคนรัก
ว่าสิไปหลงคนนู้น
ย่านคนรักอยู่หลายคน
ไปหลงกับคนอื่น
นะคะนี่ยันต๊อกนะคะรองเท้าเราทุกคู่แล้วเขียนซื้อไว้เบิร์ดย่านหลง คือจะไปวัดนี่ละนั่นบ่ เสียเบิร์ดนี่ค่ะวันนี้คอสก็มาหัดขับรถนะคะผู้ใดสนใจเด้อบริษัทเนี่ยดีดีไดรวิ่งอุบลนะคะ หัดขับรถนะคะ
ชื่อบริษัท
ชื่อบริษัทนะคะรถฝึกหัดขับรถ ดีแล้ว มาอยู่ประเทศไทยได้กี่วันแล้วคะหัดขับได้กี่วัน
ครับ วันนี้วันที่3
ขับเป็นไงบ้างง่ายไหมยากไหม
ก็ ไม่ค่อยง่ายเท่าไหร่ไม่ค่อยยากเท่าไหร่
มันต้องได้สนจากหน่อยนึงมันจะที่นั่นเนาะ มันต้องได้ชนสักหน่อยนึงนะคะ วันนี้ก็ ให้เสื้อ นักแสดงของเรานะคะ
ครับ
อย่าลืมเข้าไปดูนะคะปอบยายมาดูหรือยังข้างหลังกบแต้สตูดิโอนะคะ
ข้างหลังที่
อุ้ยเริ่มหลังๆเดี๋ยวถ้าได้ถ่ายปอบยายมาตอนที่3จะเอิ่นเข้ามาอยู่เพราะว่า พี่โจ้ผู้กำกับเขากำลังหาบทหาช่องที่จะลงที่จะเอาไอ้นี่เรามาเข่ามาต่อเรื่องอะค่ะ
อืมครับ
เอามาต่อเรื่องของพี่จามี่ด้วยกันมันถ่ายไว้แล้วแต่ยังไม่มีบทที่จะต่อ
อ๋อ
ต้องต่อแล้วก็ หาทุนอีกสักหน่อยนึงก่อน <laughs> ช่วงนี้ก็มีอย่างไรคะกกแต้สตูดิโอของเรามีอะไรบ้างคะ
ตอนนี้ก็ ตัดต่อเพลงของน้องแนนอยู่ครับ
อ๋อ
เพลงหยังครับ
เพลงมื้อนี้ปีกายครับ
เอา
คาดว่าจะเสร็จมื้อนี้ละ
สวัสดีครับพี่ครับสวัสดี
มาแม่มาแม่ มาพี่กันมาพี่กัน วันนี้ก่อน ว่าที่ไงอันจะพูดท้ายล่ะโดนโทษเพื่อเราอยากเฝ้าเนื้อเรามากับอัน
ครับ
นี่ เรามาหัดขับรถ
โอ้
คอส มายังต้องกับสาธิตหัดขับให้ก็ได้นะ
ครับครับ นะครับ
พอดีช่วงนี้ ของแต่ก็จะปิดเทอมเมื่อไหร่ครับปิดเทอมเมื่อไหร่ปิดเทอมแล้วจะไปไหน
ก็เดือนหน้า
เดือนหน้า
ครับ
แล้วไปไหน
ก็อยู่บนแขนไม่รู้
อยู่นี่ใช่ไหม
ใช่
วันหลังมาตำส้มตำกินกัน
ครับ
มาถ่ายคลิปถ่ายอย่างนี้เคยกินไหมตำกล้วยตำไม่อย่างอีกตำเปลือกแค่เคยกินไหมวะ
บ่เคยกิน
ลองต้องร้องจะต้องสอนแล้วแม่นปะมีตำไม่อย่างแน่บอกเราดูบ้านเขามีตำไม่อย่างแน่
ครับ
มีหลายอย่าง
นะ
ตำ ว่าสิตำหงตำอีก ปีกล้วยหรือว่าตำกล้วยหรือไอ้
ตำปีกล้วยเคยกินบ่
ก็เคยตามเป็นหน้าอะไร
ตำเปลือกแค่อย่างเงี้ย
ตำปีกล้วยนะ
ครับ
ไม่ใช่ตำกล้วยนะ
ไม่ใช่ตำกล้วยไม่ใช่พริกไก่พริกกล้วย
ปีกล้วยหมายถึง
ไม่เกี่ยว
ก่อนที่มันจะมาเป็นลูกกล้วยอะค่ะก่อนที่มันจะมาเป็นผลกล้วยอะ
อ่าไม่เคยไม่เคย
มันจะเป็นสีม่วงๆอะ
ไม่เคย
อันนี้ตำปีกล้วยเขาเอิ้นน่ะ ลองซิมเบิงมีตำอีก
ครับ
ตำมังยมเคยกินยัง
เออ
ตำมะยม
ไม่เคย
มักยม
คือแบบไหน
ลูกมะยมลูกเล็กๆสีเหลืองๆใช่ไหม
ลองจาก
ที่เปรี้ยวๆอ่ะนะ
เดี๋ยวมาลองดู
เดี๋ยวพาเราตำนะคะจะเอาตำอะไรดีเลือกมา
ครับ
เอาตำปีกล้วยตำบักยม
อืม
ตำเปลือกบักแคะ
อืม
มีหลายตำมากเลยนะ
ครับครับก็มาเรียนตอนหลัง <laughs> มาเรียนตามมาหลังครับ
มาเรียนตำนะคะวันหลังนะคะในห้างของเรานะคะ
ครับ
ทีมงานกับพวกพี่โจก็ตัดเพลงตัดอีกอย่างอยู่ค่ะของน้องแนนเนาะแล้วกายเป็นไงสบายดีไหม
สบายดีอยู่สบายดีอยู่ครับ
ยังไงจะแวะเข้ามาหาพี่ตอนนี้ไหมพี่ตอนนี้ช่วงนี้แกก็
ไม่ครับเอาแล้วก็เห็นเขา แล้วก็เขาบอกว่ามาหาวันจันทร์
ทำงาน อ๋อให้มาวันจันทร์
มาเล่นหน่อยครับวันจันทร์
อ๋อ วันจันทร์
วันจันทร์ก็มาเล่น ถ่ายคลิป
อ๋อถ่ายคลิปเล่นกันวันจันทร์เนาะจะมากับใครวันจันทร์เดี๋ยวพี่ไปแจมด้วย
ใช่
พี่จอนนี่บอกให้คอสมาวันจันทร์มาถ่ายคลิปมาวันจันทร์แวะมา
อาทิตย์ครับ
ค่ะ นั่นแหละ วันนี้ก็
โอ้ตัดผมใหม่หล่อเนาะ
เราจะก็ฟังว่าท่านยอมผมไปครับ
ท้าเพื่อนไปเลือกซื้อของเบิ้งหัวบัวป้าดขาวบดหัวอยู่ คือบ่ยอมผมให้เราเนี่ยยังตัก
โอ้ย
แล้วคือมาดูแลเนี่ย คือมาดูแลลูกน้องเนี่ย
โอ้ยเอาส่งผมนี่มันยังบ่ได้ยอมยาก
นะคะ เอาให้คอสฝากปอบยายมาดีกว่า เพราะว่าเดี๋ยวตอน3อาจจะมีตอน3ตอน4เดี๋ยวจะเรียกมาถ่ายด้วย
ครับ
นะฝาก FC แล้วก็ฝากช่องตัวเองด้วย
โอเค
ได้ถ่ายอยู่บ่ช่วงไหน
สวัสดีทุกคนนะครับ ชื่อ Cross ชื่อ ช่อง Isan Boys ครับ Isan ESAN and then Boys BOYZ ครับ ก็ สวัสดีครับ
แค่นี้ ฝากปอบยายมาด้วยฝากปอบยายมาเร็วๆฝากติดตาม
ไม่รู้ฟังยังไง โอเค ฝากติดตามอะไรนะฝากติดตาม
ปอบยายมา
โอเค ฝากติดตามปอบยายมานะครับ
ณทุ่งหมาหอน
ครับ มาทุกมาหอนนะครับ
ที่ช่อง
ที่ช่อง
กกแต้สตูดิโอ
อะไรนะ
กกแต้
กกแต้สตูดิโอนะครับ
รู้ไหมใครเป็นนายห้างกกแต้สตูดิโอเจ้าของนี่
อ๋อโอ้ยไม่แกรู้ แล้วก็มี
มานครว่ารู้จักได้ยังไงนี่คนนี้เป็นเจ้าของกกแต้นะ
โอ้มีคนเยอะติดตาม
ใช่
โอ้ไม่รู้โอ
นี่เจ้าของกก้แต้เลยนี่แหละผู้ก่อตั้งกกแต้ขึ้นมาเนี่ยคนนี้แหละค่ะยังปอก เอาสำหรับคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมนะคะปอบยายมานะทุ่งหมาหอนนะคะแล้วก็ เสื้อปอบยายมานะคะถ้าใครสนใจแล้วก็เพลงนะคะน้องแนนกำลังตัดต่ออยู่เพลง เมื่อนี้ปีกายนะคะที่มีซองดูฮีกับ
ผู้เบียร์
ครูเบียร์
ผู้เบียร์น้องชะเอมนะคะเก่งสยามนะคะแล้วก็จะมีภาคต่อจะมีดารารับเชิญนะคะคาดว่าถึงด้วยค่ะคาดว่าถึงว่าเป็นใครจะบอกใครเลยเจอแน่นอนนะคะตั้งแต่ก็ให้กำลังใจทีมงานกกแต้สตูดิโอแล้วก็พี่จอนนี่นะคะแล้วก็น้องคอสน้องกายนะคะช่องอีสานบอยอย่าลืมเข้าไปเบิ้งเด้อ
เจอแท้
แล้วก็ช่องลินด้วยนะคะ
ครับผม
ติดตามด้วยเด้อช่วงนี้บ่ค่อยได้ทาย ไก่เขาไว้ท้อง สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะใส่เสื้อเท่ๆหล่อๆนะคะนี่คะนายแบบถ่ายรูปไปหน่อย ถ่ายรูปมันย้อนแสงไหม
กดหมองไหนนะ
กดตรงสีขาวอ่ะ
อ๋อโอเค
โอเคค่ะลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย
ได้ลมนะ สวัสดีครับ
นี่ฮะ